คุณเลยยกคนเดินมา
ซื้อน้ำหอมมา
ที่หอมมานั่งรถไฟไปเองครับ
ข้างไฟเองเหรอ
ฮะตึกนี้เหรอที่เขาเลยบอกว่าปิดแล้วเนี่ยเห็นไหมยังนั่งกินเหล้ากันได้อยู่เลย เป็นไงบ้างครับ
สดชื่นนะ
เอาจริงๆนะมีแต่พวกเราที่เดินแต่เวลานี้
ครับผมโอ้ยไกลไปเอาใกล้ๆหน่อยเมื่อคืนแฮงก์มากแล้วไม่มีสติ
เอาก็คือเดินหาบ้านก่อน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ขนาด
เมื่อคืนกูเทสทำคอนเทนต์เลยเอาดีกว่าเสียวว่าง
โอ้ถ้าทำคอนเทนต์นี่คงได้ถ่ายแต่เมื่อคืนไม่ได้ถ่ายเลย
อย่าถ่ายเลยกูว่า
มาดูวิธีการข้ามถนนโดยที่ไม่ข้ามทางม้าลายของพวกเรานะ
มึงทำเพื่ออะไรเนี่ย ไอ้สัตว์มึงถ่ายเพื่ออะไรเนี่ย ไอ้สัตว์แล้วเวลาเขาด่าก็ด่ากู
นี่ด้วยการที่เราข้ามถนนโดยไม่ข้ามทางม้าลายนะ
แล้วเวลาทัวร์ลง
จะจับเราก็จับไม่ได้นะเดี๋ยวเรากลับเมืองไทยแล้วทัวร์ลงก็ลงมา
เรื่องหูหนัก
นี่เป็นย่านมุตตาฟานะพาบิ๊กมาเดินเปิด
เอาไหมอ่ะ
ย่านนี้ก็มีก็ที่เห็นก็คือไฟเนี่ยก็เป็นผับหมดเลยนะครับ เป็นผับหมดเลยเป็นร้านเหล้าหมดเลย เฮ้ย RV นักท่องเที่ยวเล่น RV ก็ตอนนี้เรากำลังจะไป ที่ห้าง เพื่อไปหาซื้อน้ำหอมของฝาก ต่างๆเอ๊ะจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ตอนเราไปถึงเราไม่ได้ถ่ายไว้นะตอนไปซื้อน้ำหอมที่ห้าง แล้วเราก็ลืมทุกอย่างเลยหมดในช็อปตอนนี้ก็ได้น้ำหอมกลับมาแล้วก็กลับกัน
ไปไหนมาครับไปไหนมาเนี่ย มึงไปไหนมา คือไม่ยกขึ้นไปไหนมา
ซื้อน้ำหอมมา
ซื้อน้ำหอมมานั่งรถไฟไปเองเหรอ
นั่งรถไฟไปเองเหรอ
สาว
โอ้ว้าว
เหนื่อยเลย รู้สึกเลือนเหงื่อแตกอ่ะ
สิงคโปร์ให้สองคำ
ยังไงคำว่า
ขาวเนียน
ขาวเนียน
ตอนนี้เราก็นั่งรถไฟกลับไปที่ดีโอโพนะครับเพื่อจะไปนั่งดื่มกันนะที่ลูโอโพก็จะเป็นจุดนัดพบสำหรับพวกเราในค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดที่พวกเราจะต้องสังสรรค์กันไปดูบรรยากาศกันเลย
นี่เป็นปาร์ตี้ของเราในค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้กินไป กี่แก้วแล้วนะ นี่แก้ว15 ดอล เฮ้ยแก้ว15 เหรียญ กินไป
คนละ3-4 แก้ว
คนละ4 แก้ว
4 แก้ว
เมามากเลยทีเดียวเชียว
ไม่เมาอยากเมา
ช่วงแรกก็เป็นช่วงที่เราดื่มกันเบาๆนะครับผมแล้วก็สั่งของกินแล้วก็ดูบรรยากาศร้านไปเรื่อยๆแล้วก็ พูดคุยสนุกสนานครับผมแล้วก็ได้สั่งของกินมามากมายก็ที่นี่ก็เป็นที่ขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งนะฮะควรจะแวะมาถ้าเมื่อเราไปถึงสิงคโปร์นะครับผม บรรยากาศสวยมากเลยนะฮะก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกัน
นี่คือปาร์ตี้ของเราครับ
เรามาสายการบินแอร์เอเชียเอเชียก็บินได้นะครับ ห้ามทองเฮียจังฮะทองดีเอาดีทุกเส้น
จริงๆโอ้ยเรากินตั้งนานมากเลยนะ ฮะมีเพลงไทยฟังด้วยในสิงคโปร์ นี่เรา VIP มาก แสงสุดท้ายด้วย พี่ตูน สบายแล้วหนึ่ง โอ้ไปเอาหมวกอะไรใครเขามาจากไหนเนี่ย โอ้มาเรื่อยๆก็ดูแลดีมากเลยนะ
หลังจากกินไปสักพักเมื่อเวลาผ่านไปตอนเวลาเที่ยงคืนนะครับจริงๆเขา งดกินเหล้าประมาณ4 ทุ่มนะแล้วก็ ลีโอโพลนี่ก็จะปิดอยู่ประมาณเที่ยงคืนนะครับแต่พวกเราก็ อยู่ตรงนี้จนถึงเวลาตี 2น่ารักมากๆเลยนะครับที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะครับผมนะครับพวกเราก็ โหกินกันแบบไม่ยั้งกันเลยทีเดียวเชียว ก็สนุกมากๆเลยครับที่ได้มาสิงคโปร์แล้วก็แวะมาที่ลีโอโพลนะครับผม ตอนนี้ก็เมากันมากๆนะครับผมนะฮะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับไปนอนแล้วนะครับเพราะว่าพี่เหน่งหลับไปเรียบร้อย
หลังจากที่เรา
ที่อันตรายจริง
ไปดื่มมา อาการพวกเราก็เป็นอย่างนี้
เดี๋ยว
น่า
กลัวมาก
ที่นี่เขา
เดี๋ยวนะพี่ยกอย่าเพิ่ง
ไปสิก็ไปสิ
เล่นพวกนี้มันก็เนี่ยมันก็ไม่เชื่อนะเขาไม่ใช่รถข้าม
ลุง ฮะตึกนี้เหรอที่เขารีวิวกัน
ลบคลิปนี้หนูลบนะคลิปนี้ถ้า
มาดาม
ไม่เอานะ
มาดาม มาดาม จริงๆเขาปิดอยู่แล้วนะแต่ก็ยังกิน
เขาต้องถ่ายตรงนี้
แล้วเขาบอกว่าปิดแล้วเนี่ยเห็นไหมยังนั่งกินเหล้ากันได้อยู่เลย
ไม่เจนช้ามากอ่ะ
วันสบายสบายสบายของตามตาม
ร้านไหนมาเนี่ยกูเมาขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย
วันสบายสบายของตามตาม
กูไปหิ้วเด็กร้านไหนมาเนี่ย
โอ้ โอ้ my god
โอ้ โอเค ไม่น่าดูเลยซะเลย สักอะไรวะเนี่ย
You know, for old people, for old people, right? Because you
เดี๋ยว
old people are given one card. So if the old people take the card and press the card, the timing will be longer.
วิดีโอ
Video. So when you old people tap, right, the green man will be longer. Old people walk slower.
Go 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 go.
เอาจริงนะมีแต่พวกเราที่เดินแต่เวลานี้
แล้วเหี้ยแล้วเหี้ยจริงด้วย น้ำหอมมันน่ะ เป็นไงบ้างครับ
สดชื่นนะ
สดชื่นป่ะ
สดชื่น
เมื่อคืนมึงเมาเหรอ
โอ้สดชื่นกับเป็นโตสามชั้นนะ
<laughs>
จากเมื่อวาน จะพาพี่ข้ามมา แบบไม่ข้ามทางม้าลายแต่วิดีโอนะถ่ายกูนะแล้วก็คอนเทนต์คือวันนี้เราจะมาข้ามถนนแบบไม่มีทางม้าลายกันนะครับ แล้วทัวร์เวลาลงก็ลงกูไม่ลงใครเลย นี่คุณเบนซ์เดี๋ยวผมถ่ายให้นะ ครับผม
โอ้ยไกลไปเอาใกล้ๆหน่อย
โอ้บ้านลูกกวาด
ปาลูกบาท
บ้านนี้เขาใช้แรงงานเด็กตั้งแต่เล็กๆเลยนะ
เพราะว่าเด็กเป็นคนเพ้นเป็นคนวาด
เฮ้ยเอาอะไรลิ้นไทยลิ้นอ๋อ
เด็กถือไม้กวาด
กระจึบกระจึบกระจับกระจับกระปั๊บกระปั๊บปั๊บ
เมื่อคืนแฮงก์มากแล้วไม่มีสติสตังค์เลย
อ๋อมันคือเดินหาบ้านปอน
เฮ้ยไม่ได้เดินหา
เมื่อคืนคุณเทนทำคอนเทนต์เดี๋ยวเอาหวาดเสียวมาก
โอ้ถ้าทำคอนเทนต์นี่คงได้ถ่ายแต่เมื่อคืนไม่ได้ถ่ายเลยอะ
อย่าถ่ายเลยกูว่าคนสิงคโปร์จะลง
นี่เดี๋ยวเราพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้พาไปดูตรงนี้ วันนี้เราต้องกลับบ้าน
ช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
เที่ยวติดเที่ยวครับติดเที่ยว
ติดเที่ยว
BenzPrivateworld ถ่ายผู้หญิงบ้างก็ดีนะ
ไม่ได้ครับ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ตรงนี้ก็ เขาก็เป็นย่านที่แบบว่าแขกเขาเยอะเขาจะมีพวกแบบโรตี เอาไว้กิน
อาหารแขกอาหารแขก
จริงตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรนะ
ชิโนบาร็อก นี่จะไปอยู่แถว บ้านเราวัดจีน
ไม่น่าจะเป็นแบบว่าของเตย
ดูผู้หญิงคนนั้นสิครับ อ๋อน้องคนนั้นได้มาจากร้านเมื่อคืนโอ้ลืมไปน้องเพิ่งตื่นแล้วกลับด้วย
เออดิทำไมไม่ส่งเขากลับบ้าน
น้องร้องตาม
ทำไมไม่ส่งเขากลับบ้านมา
ไปดูที่มีอะไร
เมื่อคืนได้มา50 เหรียญเองนะ
คนไหน
เนี่ยนะ ได้มา50 เหรียญ
เที่ยวไหมคะ พอ
หลวงรัชกาลที่ 5 ให้มาตั้งแต่สมัยที่ท่านประพาสยุโรปนะคะ ตอนนั้นใน
ย่านนี้ก็จะเป็นย่านแหล่งช้อปปิ้งนะครับ ที่บอกเลยว่าสวยเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นที่ท้ายๆละที่ เรา จะเดินช้อปปิ้งเที่ยวนะ ก่อนที่จะกลับบ้านแล้วกันครับ เฮ้ยเราเพิ่งเจอตำรวจ นานๆจะเจอทีนะครับไม่ค่อยเจอรถตำรวจ ในย่านนี้
ไปเนาะสิงคโปร์ชางงีแอร์พอร์ตคือหนึ่งใน Silent Airport ของโลกไม่ประกาศเรียก นะคะไม่ประกาศเรียกนะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะไม่เห็นคนวิ่งไปรถตุ๊กตาจะไม่มีไฟนอกนะคะ เป็นไงคะ3 วัน 2 คืนผ่านไปเร็วเหมือนโกหกไหม
กล่าวสวัสดีปีใหม่ท่านอย่างเป็นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ใกล้จะถึงวันที่ 14 แล้วเนาะวันแห่งความรักเราไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกแต่ว่าความรักโลยีนะมันมาแล้วนั้นไอการจะมานั่งแจก paper แบบเมื่อกี้เนี่ยมันก็ไหนจะปากกาอีกล่ะ ไหนจะอะไรอีกเดี๋ยวนี้เขาก็เลยบริษัทก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบนี้นะครับบางคนไอ้นี่รีบพูดจากใจเลยนะบางคนก็ไม่กล้าเขียนไม่กล้าคอมเมนต์นะครับแต่บางคนกลัวหัวหน้าทัวร์กลัวไกด์น้อย
นี่ เราจะมาทำงานดิบบี้อยู่นะ
รูปมึงเหรอ เอ๊ยยังทันตา
อ๋อให้ถ่ายรูปให้
อ่ะ
โน เอาแล้ว
น้ำตกนี้ถ้ามาสิงคโปร์บอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ ใครไม่มานี่แบบ โหพลาดมากๆจริงๆมันมีสวนดอกไม้อยู่ฝั่งนู้นอีกนะ
นี่คือน้ำตกที่สูงที่สุดในโลกนะ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
น้ำตกวิกตอเรียสูงที่สุดในโลก
ไม่จากข้างบนลงไปถึงข้างล่างนี่สูงที่สุดในโลกแล้วนะ
สูงกี่เมตร
18
น้ำตกในอาคารในร่มใช่ไหม
เคยกระโดดลงมานะ
ตรงนู้นถ้าเราขึ้นไปเราจะเสียตังค์นะสกายวอล์ก แต่มันขึ้นไปได้เนี่ยตรงสกายวอล์กเนี่ยตรงนู้น ขึ้นไปได้ โหน่ากลัวมากอ่ะเหมือนแบบหลุมอะไรทักอย่างจริงมันน่ากลัวมากเลยนะ
เคยดูสปริงเวย์ตามเขื่อนแถวบ้านเราอะ
แต่ปกติเดินลงไปได้นะแต่วันนี้เขาห้าม
เคยกระโดดลงมาแล้วมันสูงที่สุดในโลกไง
ฮะ ขาหัก
อยู่ประมาณ700กว่าวันไม่ตายก็เลย
อ๋อ
ตัดสินใจว่าเบื่อละ
700 วันเลยเหรอ
มันสูงมากไง
อ๋อมันสูงมาก
ตอนนั้นคิด แบบ
กว่าจะตกลงมาถึงพื้นนี่ใช้เวลา700 วัน
แพนิคด้วยโรคซึมเศร้าด้วยคือกระโดดลงมา700กว่าวันไม่ถึงพื้น
อ๋อ อ๋อ อะไรเหรอ
มุมนี้โคตรได้
เนี่ยถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ
ในตรงแนวตั้งเลยบิ๊ก
บอกเลยว่าสวยมากนะทีเนี้ย ยิ่งตรงนู้นเราขึ้นสามารถขึ้นไปได้หมดเลยนะ เดี๋ยวเราขอเวลาถ่ายรูปสักแป๊บนึงนะครับก่อนที่เราจะกลับบ้านนะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันก่อน
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เด็ก
เสียงนะ โอ้มันเย็นนะแล้วหอมดีว่ะ
สำหรับวันนี้ก็จบทริปสิงคโปร์ครับผมนะฮะหลังจากเราไปเที่ยวนะตอนนี้เราก็ได้เวลากลับบ้านตอนนี้ก็นั่งเครื่องมา แอร์สวยมากน่ารักมากๆเลยนะครับผมนะฮะ โอ้โหดูดิ น่ารักอ่ะ แอบมองเพลินเลยนะครับ มีมองมาทางเราด้วย แสดงว่ามีใจ <laughs> เอ๊ะถ่ายอะไรเราวะ สำหรับวันนี้เราก็ เดินทางกลับประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย บ๊ายบาย สิงคโปร์
หากเกิดการสูญเสียความดันอากาศภายในเครื่องบิน